นี่มาแล้วโอ้โห โอ้โหสวยซะด้วย
Let's go.
โอเคครับสวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผม นันนิกเลาะซิดป่านะครับวันนี้ก็ มาหมายนาโพนะเพิ่งเอาเรือลงเสร็จนะมากันนะบาสสองคนนะบาสไปนู่นละ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่าจะมีตัวมีแต้มไหม ไปกันเลยเหนื่อย Let's go นี่มาแล้วโอ้โห ปลาจิบนะครับ เห็นจิบเป็นเนียนครับ โอ้โหสวยซะด้วย2 โลกว่า2 โลกว่าน่าจะมีครับเห็นจิบเนียนๆเลยเมื่อกี้ มาแล้วครับแต้มแรกครับผม โอ้โหโดดนะตัวเนี้ย โอเค เรียบร้อยครับโอ้ยสวย 2 โลเกือบ3 โลเนี่ย โอเคครับ จะดูครับแต้มแรกนะ ลงมายังไม่เท่าไหร่นะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับกัดเป็นเหยื่อยางไคจูครับผม สาย P VIPER_PREMIUM PE 2.5 สายหน้ากันฟันปลาสไตล์ออยครับผม สีแดงๆนี่ครับโอเคครับแต้มแรก สายสวย2 นิดๆ2 ครึ่งหวานเจี๊ยบถ่ายรูปครับ